นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ กรองน้ำมันเครื่องตัน สิ่งที่ต้องระวังให้ดี เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ในวันนี้ ทางทีมงานจะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษารถยนต์ เครื่องยนต์ และอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์ ซึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาให้ได้รับชมกันในวันนี้ ก็เป็นเรื่องของกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อเครื่องยนต์เป็นอย่างมาก และถ้าหากกรองน้ำมันเครื่องตัน อาจจะส่งผลต่อเครื่องยนต์ได้ด้วยเช่นกัน เชิญเพื่อนๆไปรับชมกันได้ครับ กรองน้ำมันเครื่อง ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก และไม่ควรละเลยในเรื่องของการดูแลเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งถ้าหากเกิดการกรองน้ำมันเครื่องเกิดตันขึ้นมา ก็จะส่งผลต่อระบบต่างๆของเครื่องยนต์ เพราะกรองน้ำมันเครื่องจะเป็นตัวที่ช่วยกรองสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำมันเครื่อง หากกรองน้ำมันเครื่องตัน ก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก เครื่องยนต์เกิดอาการอืดตอบสนองได้ไม่ดีเวลาที่เหยียบคันเร่ง จนทำให้เร่งไม่ขึ้น และอาจจะส่งผลต่อชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์อีกด้วย ซึ่งกรองน้ำมันเครื่องนั้น โดยปกติแล้วจะทำการเปลี่ยนที่ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น กิโลเมตร ซึ่งจะขึ้นอยู่แต่ตามสภาพรถแต่ละรุ่น และการเลือกใช้กรองน้ำมันเครื่อง ควรเลือกใช้กรองน้ำมันเครื่องที่เป็นของแท้ เพื่อประสิทธิภาพในการกรองสิ่งสกปรกที่ได้ดี มีผู้ใช้รถจำนวนไม่น้อยที่ใช้กรองน้ำมันเครื่องของเทียม จะด้วยเหตุผลใดก็สุดแล้วแต่ อาจจะด้วยชีวิตที่เร่งรีบ ช่างให้ใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้น แค่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองก็พอใจแล้ว จะแท้หรือเทียมก็ช่างมัน หรืออาจจะได้รับข้อมูลว่า จะกรองแท้หรือเทียมก็เหมือนเหมือนกัน บางทีมาจากโรงงานเดียวกันด้วย แล้วจะไปใช้ของแท้ให้เปลืองเงินทำไม แน่นอนว่ากรองน้ำมันเครื่องของเทียมนั้นก็ใช้ได้ ไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วเครื่องจะพังวันนี้พรุ่งนี้เลยเสียแต่เมื่อไหร่ แต่ในระยะยาวนั้นมีผลต่ออายุการใช้งานของเครื่องยนต์แน่นอน